ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม
ธรรมนำทัวร์เช้านี้จะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวและทำบุญที่ไหน เราไปติดตามชมพร้อมๆกันค่ะ
คุณผู้ชมครับ หลังจากเทศกาลเข้าพรรษา ได้ผ่านพ้นไปแล้วนั้น ก็ได้เวลาสำหรับเทศกาลงานบุญกฐินสามัคคี ในวันนี้เรามาชมภาพบรรยากาศงานบุญกฐินสามัคคีของวัดตาลเจ็ดยอด ตำบลศาลาลัย อำเภอสามร้อยยอด จังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันนะครับ
ขอความเจริญในธรรมจงมีแก่ท่านสาธุชน วันนี้หลวงพ่อก็ได้มีงานใหญ่คืองานกฐิน เพราะงานกฐินนี่ถือว่าเป็นงานใหญ่ของแต่ละวัดผู้จำพรรษา ฉะนั้นปีนี้ก็ได้เจ้าภาพคือคุณกรพจน์อัศวินวิจิตรคุณวุฒิพงศ์ พิรมยาพรแล้วก็คุณสรศักดิ์พุทธรักษาได้มีศรัทธา มีความ เชื่อมีความเลื่อมใสในพุทธศาสนาได้ น้อมนำกฐินมาเพราะกฐินนั้นก็ถือว่าเป็นการทานว่าบุคคลใดที่ท่านกล่าวไว้ในพระไตรปิฎกว่าบุคคลใดก็ตามเมื่อได้ทอดกฐินก็ถือว่าเป็นผู้ที่มีอานิสงส์มากปีหนึ่งวัดหนึ่งนะต้องมีได้ครั้งเดียว ฉะนั้นปีนี้ก็โชคดีซึ่งคณะออมสินนั้นถือว่าวัดตาลเจ็ดยอดได้ พึ่งพามาตั้งแต่ต้นด้วยกันเหมือนกับว่าเราได้สร้างบุญบารมีมาร่วมกัน จนมีหลวงปู่โต ทุกวันนี้มีสามองค์แล้ว ญาติโยมและหลวงพ่อก็จะดำเนินการต่อในแท่นของหลวงปู่สด ซึ่งหลวงปู่สดนั้นก็ได้หล่อไว้หลายปีแล้วแล้วเป็นทองเหลืองแล้วก็หยุดพักไป สามปีด้วยกันญาติโยมเพราะว่าไปสร้างโรงพยาบาลผู้สูงอายุสามปีแล้วมาปีนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะก็จะเริ่มแล้วที่จริงก็ต้องต้องทำแล้วเพราะว่าติดโควิดพอดีก็มีปัจจัยที่คุณสรศักดิ์ได้มา ถวายไว้จากนี้ไปหลวงพ่อก็จะได้ดำเนินการสร้าง หลวงปู่สดอีกองค์หนึ่ง ซึ่งที่จริงแล้วหลวงพ่อก็มีโครงการที่จะทำให้ได้ห้าองค์ก็คือหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่าที่หลวงพ่อมา พัฒนาวัดไม่ได้ว่าพัฒนาแต่วัตถุอย่างเดียวก็ยังมีการปฏิบัติธรรมนะปีหนึ่งก็ ทางธนาคารก็จะได้นำญาติโยม มาประพฤติปฏิบัติธรรม ปีละสองครั้งตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นรากฐานเป็นรากแก้วเลยทีเดียวญาติโยมนะเพราะว่าเราเรามีแต่อาคารอาคารอันนี้ก็เป็นส่วนประกอบแต่จริงๆแล้ว พุทธเจ้าของเราเนี่ย สั่งสอนภิกษุสงฆ์ว่า เธอต้องปฏิบัติธรรมนำเอาธรรมะของพุทธเจ้าเนี่ย มาไว้ในใจนะตั้งแต่การรักษาศีลนะรับแล้วก็ต้องเอามาปฏิบัติ การเจริญจิตตภาวนา ทำยังไงให้จิตใจสงบนะ เพราะว่าทำจิตใจสงบแล้วพลานิสงส์การเกิดมาเป็นมนุษย์ก็มีคุณค่าปีนี้แหละญาติโยมที่ธนาคารออมสินได้ช่วย พิมพ์หนังสือสวดมนต์นะตัวใหญ่สวยงาม โยมก็ สวดมนต์ก็ปลื้มใจนะพอกล่าวคำสวดทีไรก็ผู้เจ้าของก็ได้บุญแล้วนะถือว่าเป็นการ สวดพุทธพจน์สวดคำสอนของพุทธเจ้าอีกอย่างหนึ่งที่หลวงพ่อได้ทำไว้คือเสร็จแล้วแต่ว่าก็ยังมีที่ต้องช่วยอยู่ก็คือโรงพยาบาล โรงพยาบาลเนี่ยสร้างมาเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบและหลายท่านด้วยกันนะก็ มีคุณด็อกเตอร์สุธาสินีนะแล้วก็มีคุณกรพจน์นะโยมนะก็เจ้าภาพ ที่มาช่วยเนี่ยก็ช่วยกันจนเสร็จแต่ก็ได้เพิ่มดวงตาโรงพยาบาลดวงตาขึ้นมาอีก ก็เสร็จแล้วหมอก็ได้มาช่วยหลวงพ่อสิบสองคนด้วยกันหมอที่จบจากจุฬาก็เรียกว่าเป็นการสาธารณประโยชน์ฉะนั้นหลวงพ่อก็ ขออนุโมทนานะขอบใจทุกคนทุกท่านขออ้างคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงมาปกปักรักษาท่านเจ้าภาพที่ได้เอ่ยชื่อมาแล้วขอความเจ็บอย่ารู้ได้ความไข้อย่ารู้มีจงเป็นผู้มีดวงตาผ่องใสมีดวงใจเบิกบานขอให้พบดวงแก้วคอยคาดแคล้วจากบ่วงมารปรารถนามรรคผลนิพพานก็ขอให้บังเกิดขึ้นจงเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพระปฏิภาณธนสารสมบัติด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร
พักกันสักครู่ค่ะ ช่วงหน้าพบกับธรรมนำบุญ
ดูดีมีธรรมดูดีมีธรรม